สวัสดีครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ 27 นะครับพฤศจิกายน 2566 กับมือลอยกระทงนะครับเอางัวกับบ่หลายปานใดครับ แต่ว่ากะสิทายพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาใหญ่ปอกโอ้มาซอเบิ่งกล้องผมเด้อเหิง
ของพ่อมีอยู่สอง
ยังที่ไปเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ เอาบัดนี้เด้องัวสุดท้ายบัดนี้เท่าใดครับแม่สาวเนี่ย
16,500
16,500ถูกๆเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ 16,500 สูงเท่าใดครับ
130
130บวกนะครับลำตัวยาวดีบ่มีตำหนิหยังเนาะ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับเอาถูกๆเด้อเด้อเอานี่โอ้เสาผูกกับมันใหญ่ครับเถอะ <laughs> ถูกๆเนาะ เอานี่ครับเอาราคาถูกๆแม่สาวบ่มีตำหนิเด้อเอาติดแสงแดดสวยๆ แม่ลูกเด้อบัดนี้
ต้น21ครับ
สาวเอ็ดงัวไทยนะครับเด้อลูกตัวเมียเด้อนี่ เอาลูกตัวเมียเป็นงัวไทยลูกแรกเพิ่นบ่ครับบ่ ลูกแรกงัวไทยเอาตัวเมียได้เนี่ยลูกแล้วนะ21บ่ เมื่อ21นี่แม่ก็สิ120ถึงอยู่บ่
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะนี่ลูกเพิ่นได้งัวไทยเอาพี่น้องได้เด้อ21แม่ลูกลูกตัวเมียครับเป็นลูกแรกเอาบ่มีตำหนิหยังดอกนี่ โอ้ยเป็นแต่เลี้ยงนี่แม่เอาไทยใกล้ๆกับบ่ติงบ่ปากเลยบัดนี้งัวไทยมันต้องเป็นบ่ครับเนี่ยเอาพี่น้องได้เด้อ21,000นี่ครับ เป็นตัวเมียน้อยๆเด้อประมาณจัก2 เดือนบ่เดือนนึงบ่ นี่แม่ก็ขึ้นนิ่งดีแต่บัดนี้เบิ่งกันนะ ทั้งงูทั้งแม่ทั้งลูกนี่นะครับโอ้ยนะครับเป็นหูเป็นตะเลี้ยงได้เด้อ เอาพี่น้องมางัวไทยไปเลี้ยงครับเอาไปเลี้ยงผูกไว้ใช้อยู่หันหลังนี่บ่ตีบ่ปากบ่ติง เลี้ยงง่ายนะครับนี่เด้อ21,000ครับแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อ เอานี่21,000 21,000เบิ่งกล้องใส่จะได้บ่ได้ย่านบ่ได้ติงบ่ได้หยัง เอาทั้งแม่ทั้งลูก นิ่งเด้อนี่อุ้มไปแซ่ก็ได้ครับนี่เด้อ เอาอุ้มไปเล่นวัดก็ได้นี่ <laughs> โอ้ย มาเป็นนิ่งดีเลยครับ21,000เอาเบิ้งคักๆกันนะงัวไทยนี่เอานี่ อันนี้อุ้มไปเล่นวัดก็ได้นะครับนี่เด้อเอา ปั้นเขา จีท่าไข่ให้แล้วเลยนี่ ง่ายๆง่ายๆ เท่าใดแล้วครับบาทนี่ แม่สาวบ่นี่หรือตัวผู้
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกบ่โอ้นั่นลูกเพิ่นบ่ อ๋อวานเพิ่นบ่มันเพิ่นได้ลูกได้เดี๋ยวนี้
ได้แล้ว
โอ้ยนะครับนี่ลูกเพิ่นเนาะนี่เปิดโค้มเป็นโค้มบ่ครับบ่ เท่าใดครับโค้มนี่
26,500
26,500แม่เพิ่นก็สิร้อยเท่าใดนี่
120บวก
120บวกเอายาวๆเด้อแม่เพิ่น อันนี้คือลูกเพิ่นเนาะ ประมาณจักเกือบ120เมตร15นี่แหล้วเนาะ แม่ลูก26,000เอาแม่ลูกบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มี
ไม่มีเด้อทบสอนบ่ได้แม่ลูกเด้อแต่แยกบ่ทบ
แยกอยู่ครับ
แยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
ตัวละ 13,500
โอ้ตัวละ 13,500เป็น 26,000คือเก่าเนาะแต่แยกคือตัวละ 13,500 ที่แพงก็อีก1,000เนาะ แต่แยกที่แพงก็1,000เอาเป็นโคมนี่26,000ด้วยครับเด้อดิเอาว่ามีตำหนิหยังนี่เอา เบอร์โทรครับบาทนี่
086 ครับ
086
414
414
9017
9017ถูกทั้งหมดทั้งส่วนนั่นแล้วโคมนั่น
จังว่าหน่อย
เป็นแบบนั้นเด้อนี่เอา โทรมาเบอร์นี้แหละเนาะ
ครับผม
หอยท็อป นี่เด้อจากเมยวดีร้อยเอ็ดนะครับเอางัวไทยถูกๆเลยบ่นี่ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ โอ้ยงัวไทยงัวไทย นี่แล้วนี่แม่ โอ้ยเป็นเรียกนะครับ21,000เนี่ยเอาไทยเมื่อกี้ก็ได้ โอ้ยผมติดใจแล้วมันนิ่งดีครับนี่อ้าวบ่เป็นอย่างเลยเขาใกล้ๆเอาดมกล้องหน่อยนี่ โอ้ยนะครับเป็นตะเลี่ยงได้นี่เด้อนี่เอาลูกคนกันนิ่งดีนี่นี่ลูกนั่นเอ้ย21,000อุ้มไปเรียนวัดก็ได้หัวลูบหัวค้ำได้ลูบได้ โอ้ยจับใส่ก็ได้นี่มาไปหู้นะฮะ งัวไทยเป็นตะเลี่ยงนะครับอันนี้เป็นตัวเมียนะครับเด้อเป็นตัวเมีย <laughs> เอา ดึงหลังมันกงลงดึงท้ายมันกงขึ้นเอาเป็นตะเลี่ยง <laughs> นี่21,000ได้ครับเด้อเอานี่เอาท้ายเบิ้งนี่เนี่ย เอาไปผูกไว้มัดมือลักเดียวนี่ สำบายเลย แม่อยู่ใส่ลูกก็อยู่หันบ่ไปใส่บ่ปากบ่ติง นะครับเอาถือว่า เป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงครับ21,000ยังตัวร่องได้ได้นี่ของ ห้อยท็อปพ่อใหญ่แหวงนี่แหละเด้อจากเมื่อวดี <laughs> กินยาเก่งนี่เนาะเป็นแต่กินยาเก่งได้นี่ ผูกไว้นี่
สอบนึงกินบ่เบิดล่ะครับแม่ลูก
แปลนเอิดเติดแล้วนี่เล่มยาเก่งได้เนี่ยนี่ เอาพี่น้องได้มาเด้อ21,000เอานี่ครับ <laughs> นี่ละห้อยท็อปห้อยท็อปจากเมื่อบดีเลยเด้อเอา
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ป่อยังอยู่บ่ครับ
บ่ยังค่ะมื้อนี้
ไม่ยังเลย ต่อกันอยู่บ่นี่เนาะ
โอ้ยมีรถตะเพิ่นเนาะ เอารถมาเอาเมีย
ต่อรองกันอยู่
เขาเปิดงบเอ๊ะไหนท่านเปิดเนี่ยผู้โทรมาหรอเด้ เปิดเนี่ยกับผู้โทรมาปั๊บ
ติดกล้องเราได้เมื่อกี้นี่
ครับว่าเป็นหยังพ่อ เอาได้คือเก่า
<laughs> เอาเลยบ่นี่เอาเลยเอาบ่กันนะนี่ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่นี่บ่ต่อกันอยู่บ่นี่
งบ ท่านเปิดปั๊บเนี่ยให้ตัว
ว่ายังไงงบ
เป็นผู้ไปส่งให้อ้ายเนี่ยเด้อเขาจะโทรหาตัว
ว่ายังงบบ่
เอาเปิดเลย
โอ้นี่บ่
มีบ่ล้มหลายเนาะลูกพี่
แม่ลูกนี่บ่ครับบ่
ครับพ่อ
แม่ลูกลูกผู้เนาะ
35,000
แม่ลูกลูกผู้
ลูกผู้
ในราคา
36,400
36,400นะครับเป็นลูกแรกลูกสอง
ลูกสองพ่อ
เป็นลูกตัวที่สองเนาะลูกแรกใครเป็นลูกตัวที่สองตัวผู้นะครับเอา
ลูกแรกขายแล้ว ตัวที่สองตัวผู้
36,000แม่เพิ่นร้อยเท่าไร
พ่อไล่เอาเด้อตัวนั้น
150เพิ่นสูงเด้อนี่ คุณละเอา นะครับเอาแม่ลูกแม่ลูกเด้อครับแม่ลูกลูกตัวที่สองนี่ ลูกผู้ลูกผู้ร้อย ประมาณจักร้อย 140บวกเนาะเอา145ขึ้นหมดละบ่มีตำหนิหยังเด้อบ่มีตำหนิ นี่ลูกเพิ่นลูกตัวที่สอง เป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้มี400นำ
500ประมาณ400เลย ลดให้เลย
โลดให้เลย
ครับ
เบอร์โทรครับบัดนี้
เบอร์โทร064
064
103
103
3792
3792
ห้อยเดียวนั่นละ
ห้อยสงบ
ครับ
จากบ้าน
เมื่อยสวัสดีครับ
เมื่อย จากบ้านโปร่ง
บันป้ง
เมื่อยวาดี
โอเคครับถูกต้อง
ร้อยเอ็ดเด้อเอาไปส่งให้
ครับ บ้านส่งในจ้างเขา
โอ้100 โล
<laughs>
เอา 36,400
1,400
เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อ
โทรมาเลย
เอาโทรมาเบอร์นี้แหละ เบอร์นี้เบอร์นี้ชึบ เอาสวยๆสวยๆ แม่ลูกแม่ลูก ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
มือนี้ออกได้อยู่เด้อ
<laughs> ออกเลยได้บ่ตัดออกเลยเด้ โอ้ไปทางใดเนาะเจ้าของทางพี่ไปทางใดหมด น้องออยมีหยังบ่มื้อนี้ ใส่ละแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นตัวมีงัวบ่ครับนั่งอยู่นี่ บ่มี <laughs> เอาผมมาทางพี่ก่อนซะ โอ้คือนั่งกัน <laughs> โอ้ย เอาขอบคุณหลายครับดำๆของผู้ใดดำๆนี่ฮะ
ของสาวยิ้ม
สาวยิ้มไปใส่เราสาวยิ้ม สาวยิ้มบ่หวาน สาวยิ้มบ่หวานไปทางใดล่ะบาดนี้ เอาเจ้าของงัวบ่เห็นเด้อ สาวยิ้มบ่หวาน มีเจ้าของบ่ทางกันพี่
มีอยู่ครับ
ใส่ล่ะครับบาดนี้งัว
นี่เลยครับ
โอ้นี่บ่
ครับ
ชบ
20,000เอาเนี่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับห้อยนาย
ว่าผมว่า20,000ซื้อเพิ่นเนี่ยน่ะ
โอ้บ่พอ20,000
ผมว่า20,000
บ่ครับบ่ <laughs> เพิ่นได้ลูกมันจักตัวครับนี่
ลูกมัน
เด็ดตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวบ่แม่ลูกเดียว อันนี้เพิ่นเอิ้นสีหยังนี่
สีบักตัน
สีม่วงบักตาล
ครับ
แม่ลูกเดียวสีม่วงบักตาลเพิ่นคือเชื่องดีแท้นี่แม่เอาลูกเดียวเด้อครับเด้อเอา ประมาณจัก140ได้บ่ ฮอดบ่140ความสูงเพิ่น กลัวอยู่เนาะ140บวกเด้อเอาหางเพิ่นขาวเนาะ มุมบักตาลเด้อเอานี่เอาแม่ลูกเดียวเด้อในราคา
ราคาเปิดไว้18,000
18,000บ่ถึง20,000อีหลีตัวนี้ 18,000ถูกๆเด้อนี่เอา เอาเดี๋ยวเจ้าของออกมากันนะผมสิทายหมดตัว18,000นี่เอาได้ลูกเดียวเด้อ18,000นี่เอาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร098
098
3
163
7274
7274เอา18,000ถูกเลยบ่นี่นี่ห้อยหยังล่ะครับบัดนี้
ครับผม ครับพ่อใหญ่จาน
พ่อใหญ่จันจากไสพ่อใหญ่จัน
โคไซครับโคไซ
โอ้ผู้ไส้ร้อยเอ็ดเอา
ครับผม
งัวน้ำท่วมตัวนี้
ครับ
<laughs> สมัยนั้นหากินเลาะถนนเนี่ยนี่เอา ขอบคุณหลายเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ ทางใดล่ะของไทยเฮา ใส่ก็ครับ อันพูนบ่
แม่นอยู่คงไหม
อยู่กงไม้พี่นะ
20,000 บ่ไอ้บ่เอาให้
ไม่ใหญ่ปื้อคือบ่แห้งแท้
ครับวันขายยัง
ใหญ่ปื้อ <laughs> นี่บ่ครับ ตัวใดล่ะแม่ลูกนี่
ได้สิเอาน้ำเพิ่นเข้าเก่า500
29,500แม่ลูกลูกตัวเมียได้ครับเด้อ อ้อมต้นไม้เนี่ยลูกที่ใดเพิ่นแล้วนั่นน่ะ โอ้เป็นลูกแรกเนาะ เป็นลูกแรกเด้อนี่ครับลูกแรกนี่ตัวเมียได้ครับยืนเฮี้ยงแม่อยู่นี่ เอาลูกแรกนะครับสูงประมาณจักร้อยเท่าใดนี่แม่เพิ่นนี่130กว่า32บ่มีตำหนิหยังเลย แม่ลูกบ่มีตำหนิเด้อ นะครับที่เอาเท่าไรก็ครับแม่ลูกนี่29,500เนาะแม่ลูกนี่เนาะ29,500เด้อครับเด้อโคมเดียวนี่บ่ครับบ่ โคมเดียวนี่บ่ ได้โคมเดียวเอาเบอร์โทรครับบัดนี้
087
087
802
802
4790
4790
ครับ
เอา29,500แม่ลูกลูกตัวเมียได้ครับลูกแรกอย่างดีเด้อเอานี่ห้อยวุฒ
ครับ
ห้อยวุฒจากอำเภอโพนทอง
แม่นครับผม
99.99นี่คือการกิโลไปส่งให้เด้อ
แม่นแม่น
เอาโทรมาเลย
ครับ
เอา ซุมมื้อนี้ของผู้ใดเนี่ยนี่ของพ่อใหญ่ปื้อ พ่อใหญ่ปอกไปไหน พ่อใหญ่ปอกว่ามีอยู่เด้อสองโคมแล้วว่า ทางพี่ของผู้ใดน่ะซั่น แม่นางคนหมดเรื่องบ่ คือเสียงดีใช่ไหม เอาไปประกวดร้องเพลงเนี่ยยังเสียงดีๆกำลังส้มกันอยู่เลยครับเด้อ
มันได้ว่างามมันมาอยู่
กำลังส้มกำลังส้มเอา ใส่แล้วครับแม่ผัน
ได้16,500
โอ้ แม่สาวของแม่ผันเนี่ย16,500บ่
16,500
เอาถือเด้อนี่16,500สูงประมาณจัก120ขึ้นเอา16,500แม่นางแม่นางแม่สาว เพิ่นอยากขึ้นรถแล้วเด้อเนี่ย เอา ถูกเลยมื้อนี่16,500เด้อ เอาแม่ผันแม่ผัน เหลือตัวเดียวคอรอมื้อเนี่ย
ส่วนตัวหนึ่งล่องรถมาได้หัวโลนนี้ทั้งรถ
โอ้ เอามันเป็นหยัง
แค่
เบอร์โทรแม่ผันครับ
087
087
771
771
8358
8358 16,000
16,500
โอ้มี500นำเอาของแม่ผันเด้อแม่สาว เอาบานนี่ของ ห้อยสัง
เอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ลูกบานนี่ลูกเมียสวยๆเลยบานนี่
แม่ลูกครับลูกแม่
ลูกแรกลูกสองเพิ่นละบานนี่
ลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองตัวเมียสวยๆบือเรื่องได้
แม่กับโค้มมาแล้วครับ
โอ้นะครับเท่าไรเราแม่ลูกบานนี่
แม่ลูกอยากได้39,000ครับ
39,000 บ่ถึง 40,000 130บวกคนหรืองัว
ครับสูง 130บวกครับ งัวครับ
โอ้งัวบ่ 130บวกเด้อแม่ลูกสองลูกสวยๆเลยตัวเมียเด้อครับ39,000แข้งขาเพิ่นดีบ่
แข้งขาประกันครับ
ประกันเลยประกัน10
ครับผม
ปีบ่มีตำหนิบ่มีขาถกขาถอน
10ปี
เอาให้ลูกดีตัวนี้เนาะ เอาแม่ลูก39,000เด้อครับเด้อบ่มีตำหนินี่ลูกเพิ่นสวยๆนี่เด้อเอาเบิ่งคักๆกันน่ะ เอาใหญ่สังเดียวขึ้นรถแล้วนี่เอานี่แม่ลูก39,000นะครับ บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกเอาสวยๆสวยๆนี่ เอา หางยาวเลยแม่นี่ก็ได้เนาะ เอา39เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรเดี๋ยวบ้าง เอา เบอร์โทรครับ
061
061
314
314
7858
7858
ครับผม
หอยสัง
ครับผมครับครับ
เลิงนกทา
ครับครับ
ยะโสธรโทรมาเลย
ครับ
ไปส่งให้
ส่งให้ครับ
ไปส่งให้หอยสัง
บ่เกิน100 โลครับ
พบกันที่100 โล
ครับ
เกินนั่นก็จังว่ากัน
จังเพิ่มราคากันไปครับ
เอา39,000ด้วยครับแม่ลูกเอาขอบคุณหลายครับ
ครับผม
โอ้สวยๆห้อยช้ำบ่นี่แม่ ห้อยช้ำอยู่บ่นี่ ของผู้ใดเนาะนี่แม่ แม่ลูกบ่นี่ โอ้นี่เด้จูงนี่เสือกแม่ แม่สาวบ่ครับบ่ โอ้นี่บ่ลูก ห้อย หยังก็เมื่อยบ่ โอ้ ผมลืมซื้อแล้วห้อยโอ้ห้อยโพดเนาะ เอาแม่ลูกบ่ครับนี่บ่ เอาลูกแรกเพิ่นเนาะ ลูกตัวผู้ลูกแรกเอาแม่เพิ่นยังเป็นสาวอยู่เลยนี่ <laughs> ลูกแรกได้เอาเปิดเท่าไหร่ละแม่ลูกนี่ครับ37ได้ครับเด้อแม่ลูกเอาแม่ลูกนี่ลูกเพิ่นเด้อลูกผู้นะครับ37,000เอาโอ้ยาวดีแต่ลูกเพิ่น ยาวหนาเด้อ ยาวหนา37,000สีแดงดีนี่ลูกเพิ่นโอ้ลูกแรกนะครับนี่เด้อ ลูกแรกเบิ่งเอานี่ครับผมมีตำหนิแม่เพิ่นก็สิร้อย เท่าไหร่แล้วครับความสูงแม่เพิ่น 40บวกเนาะ140บวกเด้อเอาแม่เพิ่นยังหนุ่มๆอยู่เด้อนี่เป็นลูกแรกเด้อครับเด้อ39ที่3เท่าไหร่ก็โอ้37ผมหัวโล้นเนาะ37เด้อแม่ลูกเอา หอยพดเมยวดีเบอร์โทรครับ081 832 4653เอาโทรมาเด้อเอา37เด้อครับเด้อเอานี่แม่ลูกลูกผู้เอา แม่ยังสาวอยู่นี่เอานี่สวยๆเลย37 37ยังต่อรองได้ หอยพดจากเมยวดี บ่ใส่หมวกผมก็หลงเลยเมื่อกี้ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆในห้องผู้ใดนะครับ ห้องพ่อใหญ่ โอ้สวัสดีครับ
ครับผม
ห้อย
อันนั้นเจ้าอยู่ก็นั่นใกล้ตลาดว่าเขานะ
โหนง ห้อยโหนงห้อยโหนงห้อยโหนงสวยๆเลยดิเดียวเดียว สูงประมาณจัก140บวกเลยละเบอร์เรื่องได้แข้งขาหางยาวนะครับนี่เด้อพูดนะ โอ้นะครับบ่แม่นแยกลูกคนไปบ่นี่
ไปหาอยู่เฮียนดอก ครับแยกลูกครับ
ได้ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกประมาณสาม
ฮะ
ลูกสาม
โอ้ลูกสองตัว
ลูกสามตัวแล้วตัวที่สี่นี่ทอง
โอ้บ่เอา
ครับผม
แม่ลูกสามเนาะ
ครับ
ตัวที่สี่ในท้องเนาะ140ขึ้นเนาะหางยาว
บ่ร้อยหาอยู่บ่
150บ่ครับบ่ห้อยโหนงสูงเท่าใดเพียงข้อห้อยโหนง เอา150ไปเลยเอา
ห้อยลง170
170ชึบนี่ นิ่งดีด้วยเห็นเนาะ นิ่ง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 โอ้ยเชียงเขาเพิ่นคือสวยเถอะ
ของงาม
จำว่าแต่งเอาเด้อเขาเพิ่นเล็บก็ดีครับเอา ได้ลูกสามตัวแล้วเด้อครับเด้อเอา
ขายตัวหนึ่งนั่งสอง
ลูกสามตัว150บือเรื่องได้สวยๆ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิ ชึบนี่ ในราคา กำลังโทรศัพท์อยู่ครับ ชึบ
ปล่อยไทยหนังก่อนเด้อ
สวยๆสวยๆ ในราคา
ในราคา30,000ครับ
โอ้ครับ30,000ถ้วน
0833
0833
411
411
905
905 30,000ถ้วน
ครับผม
ห้อยนง อำเภอโพนทอง
แม่หลังอ่างใหญ่ๆนี่ละ
ร้อยเอ็ดเด้อครับ ใหญ่ๆนี่แหละสูงๆโค้งสร้างให้ดีโทรมาเลยเด้อต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ แม่หนังจุ่มอยู่ต้นไม้นี่
แม่กับลูกมันสู้โต
แม่ลูกคนหมดบ่นี่
แม่น
โอ้แม่ลูกสอง ได้ลูกสองนี่นะ อันนี้เป็นเอื้อยเพิ่นบ่ อันนั้นเป็นน้องจังไดล่ะเปิดทั้งสามหรือแยกจังได
เปิด แยก
โอ้เอาแยก นี่ตัวนี้ก็นี่เอา
ตัวนี้
ตัวนี้เอื้อยแล้วครับบัดนี้เอื้อย
เอื้อยเพิ่น 23,000
23,000เอื้อยเพิ่นนี่130ได้บ่ความสูง หนาดีประมาณนี้เนาะหนาดีอยู่เด้อ เป็นลูกของตัวนี้
แม่ลูก
ลูกแรกนะครับนี่เด้อ23
23,000
23,000บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่
บัดนี้ลูกตัวนั้นก็เปิดตั้งหากบ่
ถ้าหากก็ได้
ตั้งหากหรือเอาไปกับแม่ เอาเปิดแยกก็ดี
แม่มันใกล้ออกลูกแล้ว ออกต้นเดือนธันวานี่แหละ
โอ้ยเกือบไม่แท่งตาตัวสันเมื่อกี้นี่ไหม นี่เอาเท่าไหร่นี่ลูกตัวนี้ลูกที่สองนี่
ตัวที่26,500
16,500เอาจีมกันอยู่บัดนี้แม่ลูกบ่หนีจากกันดอก จีมกันอยู่นี่ละ
นี่แล้วแม่กับลูกมัน
แม่กับลูก
ตัวได้ละแม่มัน
บ่จะแย่งออก
แม่มันตัวแม่มันเด็กได้22,000
บ่แยกกันเลยนี่แม่ เอาตัวนี้16,000เด้อนี่เด้อ อันนี้16,000นี่ลูกตัวที่สองนี่แม่นางน้อยนี่16,000บ่ หกทวน นั่น23,000นะครับลูกแรกนี่23,000แม่สาวนี่อันนี้แม่สาวน้อยนี่16,000บ่ เอาถูกตัวซะนี่16,000อันนี้แม่เพิ่นเท่าไหร่ละบาทนี่
22,000
22,000แม่เพิ่นเนาะ
ออกต้นเดือนนี่ละ
22,000แม่เพิ่น แม่ลูกสองนะครับแม่ลูกสองตัวเฮี้ยงกันไล่ไส้ต่อก้นกันบ่นี่ <laughs> เอาแม่หางบางย่าให้ลูกดีเด้อเนาะให้ลูกดีเด้อ
เอามันลูกแม่ลูกลูกมันหมดหมด
ลูก
แม่นหมดเลยนั่นลูกแรก
แม่น
ลูกแรกอันนี้ลูกสองอันนี้แม่เลี้ยงเข้าแถวกันว่าแม่นนักเรียนบ่นี่เอ้า
มาจัง
<laughs> แม่นี่เท่าไหร่ก็แม่
22,000ได้
22,000แม่นี่22,000เอาลูกตัวที่สองนี่16,000ลูกตัวแรกนี่23,000บัดนี้เอาสามตัวนี่เท่าไหร่บัดนี้ เหมาเลยบัดนี้
โตกันที่50,000กว่านี่ล่ะ
50,000กว่าเนาะสามตัวนี่เนาะเลี้ยงแถวไรไส้นี่ เอา
ซ้ำหาโตกันแล้ว
<laughs> เอาสามตัวนี่50,000กว่าเอาถ้าแยกคือผมเบาเด้อเอามาเลยเบอร์โทรครับ
090
090
250
250
5309
5309เอา1 2 3เข้าแถวต่อท้ายกันนี่ว่านักเรียนที่ขึ้นห้องบ่นี่เอา
ห้อยกัง
ห้อยกังจากไสกับห้อยกังนี่
จากทางผู้ชมหมดละ
โอ้คุณชุ่มเลยคุณชุ่มจะโสธรเนาะ
แม่น
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ เอางัวแม่ลูกมานำกันบ่แยกกันเลย ของผู้ใดบ่ได้จุ่มกันอยู่หันบ่นี่
ของผมครับ
โอ้นี่บ่ครับบ่แม่นหมดบ่ครับบ่
ฮะ
แม่นหมดบ่
สองตัวแม่นหลักครับ
โอ้ตัวนั้นบ่แม่นอันนี้แม่ลูกบ่ครับบ่
ครับ
เปิดแม่ลูก
เอา
เท่าไหร่ละแม่ลูก
ผมเปิดตัวละ20,000เนี่ย
แยกบ่ตัวละ20,000แม่ลูกก็40,000
ครับ ครับ
โอ้แม่ลูกนี่ 40,000เอาแม่ลูกนี่40,000เนาะ
ขายจะโตอยู่นี่ ครับ
เอา40,000ถ้าแยกคือตัวละ20,000นะครับเอาลูกสาวเด้อ
ครับ
เอาแม่นางทั้งหลัง ลูกสาวนี่ก็ 20,000ลูกสาว 20,000อันนี้ก็20,000แม่เพื่อนอันเป็นลูกแรกหรือลูกสองแล้วครับนี่
ครับ ราคาเดียวกันล่ะ จะเป็นลูกสองครับ
เป็นลูกสองเนาะแม่นางน้อยเด้อลูกสองเลยสูงประมาณจักพุ่นละครับเกือบ130พุ่นละ แม่นางเอาบ่มีตำหนิบือเรื่องได้เอาสวยๆแดงๆ20,000ครับถ้าแยกเด้อ
ครับ
เอานี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นก็สิ140ได้ดอกความสูงเด้อ แม่ลูกสองครับแข้งขาบ่มีตำหนิเอานี่ครับเชื่องเชื่องเอา แม่นี่ก็20,000เอาเพิ่นจากเมื่อเพิ่นอยากขึ้นรถ20,000บ่มีตำหนิ บัดนี้แม่ลูกนี่ก็คือ40,000 40,000นี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อน้ำ นายห้อยเพิ่นต่อรองได้ บ่มีตำหนิ
ขายจักตัวอยู่
เบอร์โทรครับบาทนี่
เบอร์โทร
จำได้บ่บาทนี่ เอาใบออกมา บันทึกไว้อย่างดีบาทนี่
บันทึกไว้อย่างดี
ในซ่องจดหมายบ่นี่
บ่ซ้อนกันอันนี้
ซ่องบุญกฐิน
บุญกฐิน
<laughs> เอาอยู่ซ่องบุญกฐิน 098
098 ครับ 1
1
9
9
0
0
1
1
8
8
1
1
ครับ
หมดแล้วบ่ครับบ่หมดแล้ว เอาทีละตัวก็งงได้ผมก็ได้
เอองงคือกันแหละ
เอาเบอร์นี่เด้อเอาคู่นี่40,000แยกกับตัวละ20,000 เอาถูกถูกพ่อหยังครับ
ครับ พ่อนาย
พ่อนายจากไสครับ
พ่อของม่วง
โคกกกม่วงอำเภอโพนทอง
โพนทอง
ร้อยเอ็ดเอาโทรมาเบอร์นี้เด้ออยากได้นี่
ครับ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 
เอาถือว่าลูกเพิ่นสวยแม่สาวแล้วก็ถูกเอาโทรมาเบอร์นี้ละหาคุณพ่อเพิ่นเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เอา700นั่นไปกันที่เอาจังว่าข่อยเว้าคุ้มใดคุ้มนั่นไป เออ เจ้าอย่าเอาบ่700
บรรยากาศต่อรอง
เอา700 700 บ่ เขาจะไปเฮ็ดเขาเปลี่ยนเขาอีก เอาขาย
โอ้ได้แล้วได้กันแล้วบ้านี่ ระวังห้อยพ้นท้องกับห้อยกุดซุ่มได้กันแล้วบ้านี่ เอาไปเลยจูงเอาไปเลยบ้า
ประกันคือเก่านั่นล่ะ
อยู่ทางไหนบ้านพวกเจ้า
เอา คือสิหมดเท่านี้นะครับเด้อเอาตลาด อำเภอหนองพอกจังหวัดได้2คลิปครับขอพี่น้องให้ติดตามนะครับทุกคลิปนะครับเอาเป็นงัวย่ามเกี่ยวเขาครับ ย่ามเกี่ยวเขามื้อนี้เป็นมื้อลอยกระทงแน่นะครับเด้อเอาก็สิเป็นว่างๆจังหน่อย นะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับพี่น้องที่บ่ได้รายละเอียดนะครับก็ขอให้สืบถามกับนายห้อยนะครับเด้อว่า เป็นจังไดนะครับ แต่งัวสาวก็บ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเอาเพื่อให้เป็นไปตามกติกาของเพิ่นนะครับตามกฎกติกาของเพิ่นก็ต้องปฏิบัติตามบางเที่ยนี่ก็บ่ได้เว้ารายละเอียดลึกๆนะครับ ก็ขอพี่น้องโทรถามน้าห้อยเอาเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ